เมียกำนันช้างกันเหรอ
ฉันก็เคยได้ยินมานะ ว่ากำนันช้างเคยมีเมียมีลูกมาแล้ว แต่ว่าเขาเลิกกันไปนานแล้วนะ
จริงๆคือ ผมเองก็ไม่รู้อะไรมากหรอกครับ รู้แต่ว่าตอนนี้ที่ตลาดของคุณนายสมพรเนี่ยเขากำลัง ลือกัน เรื่อง
มีอะไรก็รีบพูดมาเถอะผู้ใหญ่อ้ำอ้ำอึ้งอยู่ได้
คือ ตอนนี้ คนทั้งตลาด กำลังลือกันเรื่องคุณมนน้องสาวกำนัน ว่าแย่งผัวชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวกำนัน
อย่ามายุ่ง แล้วนายก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
กำนัน
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายแต่นายกลับทรยศฉัน
ผมไม่เคยทรยศใครนะ
นายไม่รู้เรื่องเมย์กำนันช้างงั้นเหรอ
คือ ผมเพิ่งรู้เมื่อวานน่ะ
แต่วันนี้นายมีโอกาสที่จะบอกฉันตลอดแต่นายกลับไม่พูด
คือผม
นายเลือกที่จะช่วยกำนันช้างปกปิด นั่นก็หมายความว่า นายตั้งใจทรยศฉัน
กำนัน กำนัน เดี๋ยวกำนัน